สวัสดีค่ะพวกเรากลุ่ม
สวัสดีค่ะ
Happy ค่ะ ดิฉันนางสาววิจิตาทองฟู ชื่อเล่นชื่อน้ำฝนค่ะ
ดิฉันนางสาวทัชนกตาบุตรชื่อเล่นชื่ออุ๋มอิ๋มนะคะ วันนี้นะคะกลุ่มของพวกเรานะคะจะมาวิเคราะห์การใช้ตัวแบบ McKinsey เจ็ด เอส นะคะ ของบริษัทไทยเพรซิเดนท์ฟู้ดจำกัดมหาชนค่ะ
สำหรับในด้านแรกเรามาดูกันที่เรื่องของกลยุทธ์หรือ strategy กันนะคะ หนึ่ง strategy เนื่องจากในปัจจุบันนั้นในยุคของโลกาภิวัตน์จะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นผู้บริโภคมีการเปลี่ยนแปลงในด้านอาหารการกิน วิถีชีวิตความเป็นอยู่ และกิจวัตรประจำวันที่มีการเปลี่ยนแปลงในปัจจุบัน และจากข้อมูลผลการวิจัยพฤติกรรมของผู้บริโภคมีความต้องการที่หลากหลายมากขึ้น จึงทำให้บริษัทไทยเพรซิเดนท์จึงมีการนำแนวคิดในการวางกลยุทธ์ โดยจะมีการพัฒนาตลาดใหม่ Market Development การพัฒนาสินค้า Product Development วิธีการใหม่ New Process หรือการเจาะตลาดเพิ่มขึ้น Penetration โดยใช้เทคโนโลยีหรือนวัตกรรมใหม่ๆ ที่เป็นจุดแข็งของมาม่า ในการสร้าง Product Differentiation ออกมาอย่างต่อเนื่อง เพื่อตอบโจทย์ทุกความต้องการของผู้บริโภค โดยบริษัทจะขยายลายสินค้า และการสร้างยอดขายชิงส่วนแบ่งทางการตลาดสินค้าอื่นที่ไม่ใช่แค่บะหมี่เท่านั้น เช่น หมวดข้าวต้ม หรือโจ๊ก เฉพาะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ บริษัทมีแผนจะออกสินค้าใหม่ ห้าถึงหก รายการ และเตรียมส่งข้าวต้มปลารวมถึงการเติบโตให้กับ Mama Oriental Kitchen หลังจากที่ผ่านมามีบะหมี่จากต่างประเทศเข้ามาทำจำหน่ายในประเทศไทย ค่ะ และต่อมากับหัวข้อ Structure หรือโครงสร้างภายในองค์กร สำหรับโครงสร้างองค์กรของบริษัทไทยเพรซิเดนท์มีการวางกลยุทธ์โดยการพัฒนาตลาดใหม่ หรือ Market Development การจัดในรูปแบบนี้ทำให้มีความสอดคล้องกับเป้าหมายที่ชัดเจน มีคู่แข่งที่สามารถระบุได้ โดยบริษัทแบ่งโครงสร้างออกเป็น สาม กลุ่มใหญ่ๆ คือ หนึ่ง ไทยเพรซิเดนท์ฟู้ด สอง ไทยเพรซิเดนท์เบเกอรี่ สาม ไทยเพรซิเดนท์โปรดักต์ ค่ะ และสำหรับไทยเพรซิเดนท์ฟู้ดจะประกอบไปด้วยพวกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป อาหารกึ่งสำเร็จรูป ที่เราสามารถจำหน่ายทั้งในและนอกประเทศ สอง เป็นไทยเพรซิเดนท์เบเกอรี่ที่จะประกอบไปด้วยกับธุรกิจเบเกอรี่ ขนมปัง หรือน้ำผลไม้ ขนมปังพวกเบเกอรี่ก็จะอยู่ในเครื่องหมายการค้าของนิบิชิน หรือโฮมี่ ส่วนในผลิตภัณฑ์ของน้ำผลไม้ จะอยู่ในเครื่องหมายการค้าของกินเมด ภายใต้เครื่องหมายการค้าของทั้งสามบริษัทนี้อยู่ในบริษัทของ พี บี หรือไทยเพรซิเดนท์เบเกอรี่ โดยร่วมกันจำหน่ายทั้งภายในประเทศและต่างประเทศ ทั้งค้าส่ง ค้าปลีก หรือธุรกิจที่เป็นฟาสต์ฟู้ดและร้านอาหาร สำหรับ สาม President Product ในส่วนนี้จะเกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์บรรจุภัณฑ์ เช่น ฟิล์มห่อกระดาษยางอ่อน บรรจุภัณฑ์อาหาร หรือถ้วยกระดาษ นอกเหนือจากนี้ บริษัทไทยเพรซิเดนท์ยังมีธุรกิจการลงทุนร่วมในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ และธุรกิจตัวแทนนายหน้าส่งออกเป็นต้น ค่ะ สำหรับในด้านที่สาม เรามาดูกันในเรื่องของระบบหรือ System กันนะคะ ค่ะ สำหรับ สาม System บริษัทไทยเพรซิเดนท์ฟู้ดจำกัดมหาชน จะตระหนักถึงคุณประโยชน์ของความสำคัญของการเป็นหลักการยึดถือปฏิบัติเป็นไปในทางทิศเดียวกัน ในการดำเนินธุรกิจ มีระบบการบริหารโดยมีคู่มือ แปด หลักการของนักปฏิบัติ ทั้งนี้บริษัทได้จัดทำคู่มือหลักการและบริหารกิจการที่ดี ฉบับปรับปรุงครั้งที่หนึ่ง ให้สอดคล้องกับหลักการดูแลกิจการที่ดี สำหรับบริษัทจะจดทะเบียนในปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบ Corporate Governance Code of Listed Company สองพันสิบเจ็ด ที่กำหนดหลักปฏิบัติแก่คณะบริษัทได้ยึดปฏิบัติอย่างเหมาะสมฐานะของผู้นำองค์กรและผู้รับผิดชอบสูงสุดรวมถึงพนักงานทุกตำแหน่ง จะประกอบไปด้วย แปด หลักการดังนี้ หนึ่ง ตระหนักถึงบทบาทและความรับผิดชอบของคณะกรรมการบริษัทในฐานะผู้นำองค์กรที่สร้างคุณค่าให้แก่กิจการอย่างยั่งยืน สอง การกำหนดวัตถุประสงค์และเป้าหมายหลักขององค์กรที่เป็นไปอย่างยั่งยืน สาม เสริมสร้างคณะกรรมการและพนักงานบริษัทที่มีประสิทธิภาพ สี่ สรรหาและพัฒนาผู้บริหารระดับสูงสุดและการบริหารบุคลากร ห้า ส่งเสริมนวัตกรรมและประกอบธุรกิจอย่างมีความรับผิดชอบ หก ดูแลดูแลระบบการบริหารความเสี่ยงและควบคุมภายในที่เหมาะสม เจ็ด รักษาความเชื่อถือทางการเงินและการเปิดเผยข้อข้อมูล ค่ะ และสุดท้ายข้อ แปด สำหรับการมีส่วนร่วมและการสื่อสารกับผู้ถือหุ้น สำหรับในด้านหัวข้อที่สี่ เรามาดูกันเรื่องของรูปแบบหรือสไตล์กันนะคะ ค่ะ ในรูปแบบการบริหารของไทยเพรซิเดนท์ฟู้ดจำกัดมหาชน รูปแบบการทำงานของผู้บริหารนั้นมีความสำคัญต่อบริษัทอย่างยิ่ง เพราะมีอิทธิพลต่อความรู้สึกของพนักงานในองค์กร เนื่องจากหากมีผู้บริหารที่มีความมุ่งมั่นเป็นแบบอย่างในการทำงานที่ดี ก็จะสร้างผลกำลังใจในการทำงานของพนักงานภายในองค์กร การดำเนินงานของผู้บริหารบริษัทไทยเพรซิเดนท์ยังคงมุ่งมั่นประกอบธุรกิจด้วยความรอบคอบ และมุ่งเน้นการเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิต ให้ความสำคัญอย่างยิ่งในการผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ และความปลอดภัย ตลอดจนตอบสนองต่อกลุ่มเป้าหมายพัฒนาที่ยั่งยืน อีกทั้งยังสนับสนุนความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม จนได้รับรางวัล Thailand Sustainability Investment หรือ ที เอส เอช ไอ สองพันสิบเก้า จากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย
สำหรับในด้านที่ ห้า นะคะ เรามาดูกันที่เรื่องของพนักงานนะคะ หรือ staff กันค่ะ บริษัทไทยเพรซิเดนท์ฟู้ดจำกัดมหาชนนะคะ ให้ความเคารพในสิทธิมนุษยชน ความเสมอภาค และให้เกียรติพนักงานอย่างเท่าเทียมกัน ในด้านความปลอดภัย ด้านการทำงาน รวมถึงปราศจากการล่วงละเมิดหรือข่มเหงในทุกรูปแบบ บริษัทได้เห็นว่าทรัพยากรบุคคล เป็นปัจจัยสำคัญของธุรกิจ จึงให้ความสำคัญในการดูแลและปฏิบัติต่อพนักงานอย่างเป็นธรรม รวมไปถึงสร้างความสุขในการทำงาน ภายใต้การบริหารการจัดการให้เกิดความสมดุลระหว่างการทำงานกับการใช้ชีวิต สร้างความรัก ความผูกพันต่อองค์กร สร้างความสามัคคีเข้าใจอันดีซึ่งกันและกัน ระหว่างพนักงานกับพนักงาน พนักงานกับองค์กร อันเป็นพื้นฐานของพนักงานที่ดี บริษัทได้เปิดโอกาสให้พนักงานได้แสดงความคิดเห็น เสนอแนะในเรื่องสวัสดิการ สภาพการทำงาน ความปลอดภัย และการมีการประเมินการปฏิบัติงาน ประจำปี เพื่อนำไปพัฒนาองค์กร นำไปเป็นเกณฑ์กำหนดค่าตอบแทน โบนัส เพื่อสร้างขวัญกำลังใจ และความก้าวหน้าในอาชีพให้กับพนักงาน สำหรับในด้านที่ หก นะคะ เรามาดูกันที่เรื่องของทักษะหรือ skill กันค่ะ บริษัทนะคะมีนโยบายสนับสนุนพัฒนาบุคลากร ให้มีความรู้ความเชี่ยวชาญในการปฏิบัติงาน เพื่อยกระดับบุคลากรให้มีประสิทธิภาพนะคะ โดยบริษัทนะคะจะจัดมีการอบรมประจำปีสำหรับพนักงานทุกตำแหน่ง เพื่อทบทวนความรู้ความสามารถให้กับพนักงานทุกระดับอย่างมีประสิทธิภาพสม่ำเสมอทุกปีนะคะ โดยมีหลักสูตรทั้งหมดนะคะ สามร้อยสามสิบสาม หลักสูตรนะคะ อบรมเฉลี่ยของพนักงานแต่ละคนนะคะ จะอยู่ที่ สิบสี่ ชั่วโมงต่อปีนะคะ ซึ่งพนักงานและผู้บริหารเนี่ยได้กำหนดสมรรถนะผู้นำนะคะ มีการเตรียมความพร้อมในการพัฒนาทักษะให้เข้ากับยุค Digital Disruption ค่ะ ตัวอย่างหลักสูตรที่จะมายกตัวอย่างให้ดูนะคะ คือหลักสูตรในด้านแรกนะคะ หลักสูตรการพัฒนาวิชาชีพนะคะ เช่น หลักสูตรการป้องกันอันตรายจากรังสี หลักสูตรระบบการเครื่องสูบน้ำที่ใช้ใน โรงงานอุตสาหกรรมนะคะ สองนะคะ หลักสูตรพัฒนาผู้บริหารนะคะ เช่น หลักสูตร Innovation Project Management นะคะ หลักสูตรก้าวสู่ความสำเร็จที่แท้จริงในโลกการตลาดด้วยประสบการณ์แห่งอนาคตนะคะ สามนะคะ หลักสูตรการสร้างศักยภาพในการทำงานนะคะ เช่น หลักสูตรล่าสุดปัญหาการทำจัดบัญชีมาตรฐานการรายงานทางด้านการเงินนะคะ หลักสูตรประเด็นสำคัญที่ต้องปฏิบัติในการจัดทำบัญชีนะคะ ห้านะคะ จะเป็นหลักสูตรที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายนะคะ มาตรฐานและข้อกำหนดด้านสิ่งแวดล้อมนะคะ เช่น หลักสูตรการคำนวณฉลากโภชนาการ สหรัฐอเมริกาแบบใหม่ หลักสูตรระบบการจัดการพลังงานนะคะ หลักสูตรอธิบายแนวทางเกี่ยวข้องกับข้อบังคับนะคะ หกนะคะ หลักสูตรเกี่ยวกับมาตรฐานการต่อต้านคอร์รัปชันนะคะ ก็คือหลักสูตรการบริหารความเสี่ยงและการประเมินการควบคุมภายในเป็นต้นค่ะ ในด้านสุดท้ายนะคะ ก็คือค่านิยมนะคะ หรือ value นะคะ จะแสดงถึงเป้าหมายหรือวัตถุประสงค์ที่บริษัทกำหนดขึ้นนะคะ เพื่อให้พนักงานนะคะ ใช้เป็นหลักในการยึดถือในปัจจุบันนะคะ ของบริษัทไทย President Food นะคะ ก็คือคำว่า power นะคะ P ตัวแรกนั่นคือ participation นะคะ คือการร่วมมือร่วมใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในด้านการทำงานหรือการจัดทำกิจกรรม ใดๆในบริษัท จะเน้นให้ทุกคนมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมนั้นๆ เพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์ในองค์กร และการทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ O นะคะ Organization นะคะ คือใฝ่เรียนรู้นะคะ คือโดยบริษัทเนี่ยจะมีการจัดอบรมในการหลักสูตรต่างๆนะคะ และมีการจัดให้พนักงานนะคะ มีส่วนร่วมในการเข้าอบรมนะคะ สัมมนา เพื่อเพิ่มศักยภาพในการทำงานนะคะ W นะคะ คือ Work Class นะคะ คือสู่มาตรฐานนะคะ บริษัทมีการพัฒนาบุคลากรให้มีประสิทธิภาพ รวมไปถึงเทคโนโลยีและนวัตกรรมใหม่ๆนะคะ ที่ทันสมัยนะคะ และได้มาตรฐานสากลนะคะ E นะคะ Ethic Ethic นะคะ คือทำงานมีจริยธรรมนะคะ โดยบริษัทนะคะ มีนโยบายต่อต้านการคอร์รัปชันภายในบริษัทนะคะ ปลูกฝังให้พนักงานและบุคลากรทำงานอย่างมีคุณธรรมและจริยธรรมนะคะ S นะคะ Sustainability นะคะ คือธุรกิจที่ยั่งยืนนะคะ คือพัฒนาบุคลากร พัฒนาเทคโนโลยี ใส่ใจคุณภาพสินค้า และปฏิบัติตามวิสัยทัศน์ของบริษัทเพื่อธุรกิจที่ยั่งยืนนะคะ R นะคะ Responsibility นะคะ คือทำธุรกิจอย่างมีความรับผิดชอบนะคะ คือบริษัทมุ่งมั่นในการทำหรือการจัดทำกิจกรรมนะคะ เพื่อพัฒนาสิ่งแวดล้อมนะคะ อย่างต่อเนื่องค่ะ ภายใต้วิสัยทัศน์นะคะ เป็นผู้นำระดับโลกในการผลิตภัณฑ์อาหารและแบรนด์สินค้าที่อยู่ที่ผู้บริโภคยอมรับและพึงพอใจให้มีอยู่ในทุกครัวเรือน โดยเป็นผลิตภัณฑ์อาหารที่มีความปลอดภัยและมีคุณภาพมาตรฐานระดับสากล ภายใต้การดำเนินงานธุรกิจที่สร้างสรรค์และรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมเพื่อความยั่งยืนนะคะ การที่บริษัทนะคะมีการนำวิสัยทัศน์มาใช้ ในบริษัทนะคะ เพื่อแสดงให้ถึงความมุ่งมั่นในการที่จะเป็นผู้นำทางการตลาดของประเทศนะคะ ถึงแม้ปัจจุบันบริษัทเนี่ยจะเป็นผู้ครองส่วนแบ่งทางการตลาดมากถึง ห้าสิบเอ็ดถึงห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งมาเป็นอันดับหนึ่งของประเทศนะคะ แต่ในตลาดต่างประเทศเนี่ยเราก็ยังมีโอกาสในการเติบโตมากเช่นกันค่ะ สรุปนะคะ จากการวิเคราะห์สภาพแวดล้อมภายในบริษัทไทยเพรซิเดนท์ฟู้ดจำกัดมหาชนนะคะ โดยใช้เครื่องมือ McKinsey เจ็ด เอส นะคะ นอกจากบริษัทเนี่ยยังจะสะท้อนเห็นความต้องการที่จะแสวงหาโอกาสในการขยายสายผลิตภัณฑ์ใหม่เสมอนะคะ ยิ่งในปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทที่สำคัญในการดำเนินธุรกิจนะคะ บริษัทเนี่ยจึงต้องปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงให้ทันต่อกระแสโลก และที่สำคัญนะคะ บริษัทมีเป้าหมายที่ชัดเจนนะคะ แล้วก็มีผู้บริหารที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกลนะคะ ในการบริหารส่งผลให้พนักงานนะคะ ผู้ปฏิบัติงานเนี่ยรู้สึกถึงความตั้งใจของผู้บริหารนะคะ ที่จะนำพาองค์กรไปถึงเป้าหมายนะคะ ในด้านพนักงานเองนะคะ ก็ตระหนักถึงความสำคัญในหน้าที่ของตัวเองนะคะ และค่านิยมขององค์กรนะคะทำให้สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และมีความสุขนะคะทำให้บริษัทไทยเพรซิเดนท์ฟู้ดจำกัดมหาชนนะคะ สามารถส่งมอบสินค้าที่มีประสิทธิภาพให้กับกลุ่มผู้บริโภคได้อย่างเต็มที่ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ กลุ่มของพวกเรานะคะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ